สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ตอนแลงๆ ค่ะ อยู่เมือง Leer ประเทศเยอรมนีนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็จอดเรือพี่นาดีอยู่นำหม่องอันที่เพิ่นเคยจอดอยู่นำ มันเป็นหม่องที่ว่าผูกเรือแล้วมันสิมีการน้ำขึ้นมันก็เลื่อนขึ้น น้ำลงมันก็เลื่อนลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นแบบอัน Flut en eb อยู่นะคะ เพราะว่าน้ำมันยังดันกัน น้ำทะเลกับน้ำจืดเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องขับเข้าไปข้างในอีกหลายกิโลเมตรอยู่ค่ะ มันถึงจะได้อันเป็นปกติ แฟนเอื้อยเปิ้นบอกว่าแบบนั้นเด้อจ้ะเด้อ เอื้อยก็ใส่ให้ฟังแบบนี้ค่ะ มาค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟด้วยจ้า โอ้ แฟนเอื้อยเพิ่น แฟนเอื้อยเพิ่น
Hey, gevangenispatiënt.
Hey, ik zit in de auto zonder...
Oh, ik spreek je nog wel.
Ja, ik ben je zo wel eventjes.
Nee, ik wou iets tegen jou zeggen, maar het komt goed. Bel jij terug?
Ja, maar ik bel jou terug.
Oké, hoi.
Hoi.
อ่ะ คุยกันได้เนาะ กินกาแฟจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ
Ben je lelijk?
<laughs> มีกันอยู่สองคนอยู่นำเรือก็เว้าหยอกกันนะคะ <laughs> Ik dacht, wij zijn samen op de boot. <laughs> Af en toe, njeng, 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 njeng. Af en toe heel lief. <laughs> Maar gaat goed, hè, schat. เว้าหยอกกันนะคะเนาะ หยอกกัน ก็มีกันสองคนอยู่นำเรือก็ต้องหยอกกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่หยอกกันก็จะน่ะไปหยอกเผอแม่นบ่ อ่ะ ดื่มกาแฟ ข้างหลังเอื้อยนี่ครับ ข้างหลังเอื้อย Tutaphafan นี่เป็นสะเลาหรือว่าเป็นเขื่อนค่ะ เป็นเขื่อนทางหลังนี่ มันต้องอ้อมไปอีกแล้วก็ไปอัน ตรงอันไปโทรจองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็ต้องเปิดเฮอ แต่ว่าถ้าเอื้อยบ่ได้ผ่านนะคะเนาะ เอื้อยผ่านเขื่อนที่ว่าอัน Flut en eb ที่ว่าระดับน้ำลดน้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะ มาแล้วขับมาได้มื้อนี้ 45 กิโลเมตรค่ะ ขับมา บัดนี้นะขึ้นไปอันเมืองอันกรุงเบอร์ลิน เบอร์ไลเนาะค่ะเนาะ ก็เหลืออยู่หลายร้อยกิโลเมตรเด้อค่ะ แต่ว่าเล่าให้ฟัง เพราะว่าน่ะไปอันจุดประสงค์น่ะไปหั้นก่อน ก็เอาไปเป็นจุดๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าน่ะไปเมืองปรากนี่แฟนเอ้ยว่าลางเทื่อน้ำมันบ่ค่อยมีค่ะน้ำมันเขินช่วงนี้ ก็พอดีอันพ้อคนอันล่องเรือนำกันเพิ่นก็มาคุยกันหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ก่อนเพิ่นน่ะเข้าอันเขื่อนเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าเฮามาแต่เบอร์อันกรุงเบอร์ลินเพิ่นว่าแต่ว่า ถ้าขึ้นไปดังแถวอันเมืองอันเชโกสโลวาเกียเนาะประเทศเชโกสโลวาเกียนี่ น้ำมันยักน้อยเพิ่นบอกน้ำมันยักน้อยแล้วก็ อันบางที่ก็ขึ้นแรงเพิ่นว่า ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยก็บอกว่าต้องเบิ่งก่อนค่ะ เพราะว่าหลายคนเว้าเนาะค่ะเนาะเราก็ต้อง ประสบเองว่างั้นเถอะแต่ว่ามันยังบ่ฮอดค่ะมันยังเหิงอยู่ อันดับแรกนี่ก็ต้องไปอันจุด หมายที่หนึ่งก็คือไปเมืองอันล่องเมืองอันล่องเรือไปเมืองอันกรุงเบอร์ลินเนาะค่ะเนาะเบอร์ไลเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นอย่างนี้กัน แล้วจั่งอันว่ากันอีกทีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เข้าเขื่อนน้ำขึ้นน้ำลงก็ อีก20นาทีเพิ่นก็เขื่อนก็ปิดค่ะแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้เปิดอีกเลย เพิ่นสิไปเปิดอีกทีตอนประมาณ3โมงมื้ออื่น3โมงอัน บ่าย3โมงก็ต้องไปแฮงนั่งท่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าอันพนักงานถ้าสุตูน่ะออกก็มีเวลาอยู่20นาทีช่วงที่น่ะล่องเรือออกจากเขื่อน แล้วก็ล่องออกไปเพราะว่ามันจะระดับน้ำมันก็กำลังพอดีเพิ่นบอกถ้าว่า บ่ไปก็คือว่าน้ำมันสิลดลงเรือมันก็ ล่องได้แต่ว่ามันสิอันตรายซะค่ะเพราะว่าน้ำเขิน น้ำตื้นเนาะค่ะเนาะเธอก็เลยมาก็โชคดีค่ะโชคดีที่เป็นนั้น บ่มีอัน อุบัติเหตุเด้อแต่ว่าช่วงล่องหวานน้ำคลองก่อนนะฮอดอันเขื่อนกันน้ำก็ อันใบพัดเรือก็โอ้ โทษเด้อจ้ะนะ สงสัยทำงานหนักค่ะเป็นตึ้งๆๆๆอยู่ เพราะว่าน้ำมันเขินนำเรือนำอันลำคลองแฟนเอ้ยก็ยังบอกว่าโอ้เฮาน่ะฮอดอยู่บ่นี่เพิ่นว่าหั่นเพราะว่าน้ำมันเริ่มลดลงแล้วค่ะเนาะ มันเป็นอันก็อันตรายเด้อค่ะถ้าน้ำลดก็อย่าไปล่องเด้อค่ะ เรือเง่งก็เกิดปัญหาเนาะค่ะเนาะ ต้องให้น้ำขึ้นก่อนว่างั้นเถอะ มื้ออื่นเอ้ยก็ต้องท่าอยู่หม้องนี้จนฮอดเที่ยงค่ะเที่ยงจั่งได้อันเอาเรือพี่นาดีออก พอเอาออกก่อนนั้นล่องบ่ได้น้ำมันเขิน น้ำตื้นเนาะค่ะเนาะถ้าเวลาเที่ยงกับน้ำมันอันน้ำทะเลกับน้ำอันจืดมันเป็นน้ำกร่อยเด้อค่ะที่เอื้อยล่องอยู่นี่ มันก็ดันกันแล้วน้ำมันก็เพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นช่วงฟลุตเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงแอบเนาะค่ะเนาะมันก็น้ำลง ก็ถ้าล่องก็ ถ้าเรือผู้เรืออันบ่ลึกก็ไปได้ค่ะแต่ว่าถ้าเรือลึกก็อันตรายขนาดเด้อค่ะเรือมันสิเง่ง กาแฟก็หมดถ้วยละ เว้ากันเทื่อก็ลิ้นพันกันนั่น ลางเทื่อก็ฟังผิดฟังถูกก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นคลิปธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ เอื้อยตุ๊กตาบ่ได้ตัดเลยค่ะ เอาแบบธรรมชาติแบบอันบ้านๆ ไปเลย มันจั่งม่วน จั่งเฮออันความรู้สึกว่า เออ มันเป็นเหตุการณ์เนาะค่ะเนาะ เอาบ่แม่นว่าไปอันเฮ็ดให้มันสวยงามไปหมดก็ มันก็บ่ได้เห็นว่ามันมีแต่เกิดขึ้นแน่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ เอื้อยก็อวยพรเด้อเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาอันมื้ออื่นก็ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงกันทุกคนทุกบ้านนะจ๊ะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ